เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณแม่สาว
ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดล มีหนึ่งอธิการบดี
ถูกค่ะ
มันต้องมีคนเดียว
มีคนเดียวมีสองอธิการบดีไม่ได้ต้องมีหนึ่งค่ะ
และอีก13รองอธิการบดี
อันนี้มีได้ค่ะรองอธิการบดีด้านต่างๆตั้งได้หลายคน
ด้านต่างๆมหาวิทยาลัยใหญ่ๆอย่างมหิดลจะมี13รองอธิการบดีก็ไม่
ไม่แปลก
แปลกไม่ได้ผิดปกติทำได้
ทำได้ ไม่ผิดค่ะแต่ถ้าอธิการหลายคนแปลก
แต่เชื่อหรือไม่ เมื่อวันที่31มีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
เมื่อวันที่31มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย13รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ยื่นใบลาออกยกทีม
พร้อมใจกันยื่นใบลาออกจากรองอธิการบดี
ทั้ง13คนและวันเดียวกันด้วย
มีผล1 เมษายนด้วย พร้อมกันด้วย
ใบลาออกได้รับการอนุมัติเมื่อวันที่31มีนาคมคนที่เซ็นอนุมัติก็คือคุณหมออุดมคชินทร
ค่ะ
อธิการบดี ลงนามในคำสั่ง เมื่อวันที่31อนุมัติ การลาออกโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่1เมษายน 2560
ค่ะ
แต่ แต่นี่ตั้งไว้ก่อนนะ เอาเลยก็ได้แต่วันเดียวกันนั้นหมออุดมคชินทร
เซ็นอีกคำสั่งหนึ่ง
อธิการบดีเซ็นอีกคำสั่งหนึ่งเรียงเลขกันไปเลยนะ เรียงเลขกันไปเลยนะ
976 977
ทับ
ใช่ค่ะ
2560 คำสั่งที่สองที่ต่อท้ายคำสั่งอนุมัติใบลานะคือ
ตั้งรักษาการรองอธิการบดี และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือรายชื่อรักษาการรองอธิการบดี13รายชื่อคือ13รายชื่อที่ลาออกไป
นั่นก็คือ
เป็นรายชื่อเดียวกันเป๊ะๆ
<laughs> อ่ะไปดูรายชื่อหน่อย
แปลว่าอะไร
13 รองอธิการบดีมหาลัยมหิดลลาออกยกทีมนะครับแล้ววันเดียวกันด้วยประกอบด้วยใครบ้างครับ
ค่ะ
เริ่มด้วย
ศาสตรา ท่านแรกนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหายสว ริ
มไหสว
ยะ
ริยะ
เป็นรองอธิการบดีนะคะ
2
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์สมประกิจค่ะรองอธิการบดีฝ่ายการคลังและแผนงานศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์โชคชัยเมธีไตรรัตน์รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ศาสตราจารย์ดร.สันสนีชัยโรจน์รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สุวัฒน์เบญจพลพิทักษ์รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษา และ6นะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทันสุพัฒน์พันธ์รองอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ
รองคนที่7นะฮะรองศาสตราจารย์ดร.กิติกรจามรดุสิตรองอธิการบดีฝ่ายสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน 8 รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาสุนทรานันท์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ 9 รองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรสมภพประธานธุรารักษ์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพ 10
ดร.บุญนิตมัธยมจันทร์ค่ะรองอธิการบดีฝ่ายสารสนเทศ 11 นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์เชิญโชคสอนขวัญค่ะรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตกาญจนบุรี 12 นายแพทย์หรรษาแต้สิริรองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญและ 13 นะคะนายแพทย์เกษตรอมันตกุลรองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ 13 รายชื่อที่ลาออกกันแบบยกทีมพร้อมใจกันลาออก
และในวันเดียวกันอธิการบดีคุณหมออุดมคชินทร์ก็เซ็น ตั้งทั้ง 13 คนกลับเข้ามาใหม่ในตำแหน่งรักษาการรองอธิการบดีคำถามก็คือเกิดอะไรขึ้น
รักษาการ
คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงลาออกสืบไปสืบมามันมีที่มาที่ไปค่ะ
คาดว่าต่อไปนี้แหล่งข่าวกล่าวว่า
คาดว่า
ถ้ามันจะผิดพลาดประการใดแหล่งข่าวรับไปเราไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ผิดไปจากนี้
แน่นอนค่ะแหล่งข่าวกล่าวว่า
แหล่งข่าวกล่าวว่า สาเหตุที่ลาออก
ก็เนื่องจากปปช.เนี่ยแหละค่ะมีการเผยแพร่คำสั่งนะคะเรื่องของการที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องยื่นแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินซึ่งเป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 มาตรา 40 ซึ่งก็รวมถึงตำแหน่งในสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดของรัฐก็คือรองอธิการบดีจะต้องยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินด้วย
เอากันอย่างนี้แต่เดิมนั้นนะครับเฉพาะระดับอธิการบดี
ค่ะ
ทั้งสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดรัฐและสถาบันอุดมศึกษาในกำกับรัฐต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
รอ
แต่คำสั่งใหม่ของคณะกรรมการปปช.ที่เพิ่งประกาศออกมานั้นนะครับ ได้ประกาศให้ระดับรองอธิการบดีก็ต้องยื่นทรัพย์สินหนี้สินด้วย
นี่หรือเปล่าที่เป็นที่มาให้ 13 รองอธิการบดีตัดสินใจยื่นใบลาออก
แต่การ ได้ตั้งกลับเข้ามาเป็นรักษาการรองอธิการบดี มันเป็นช่องว่างของคำสั่งปปช.ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินหรือไม่
อ้าวก็เป็นแค่รักษาการนี่ ไม่ได้ตำแหน่งจริงๆเพราะในนี้
เมื่อไม่ใช่ตัวจริงจึงไม่ต้องยื่นทรัพย์สินหนี้สินตามคำสั่งปปช.
ใช่ ค่ะ
ทั้งหมดนี้แหล่งข่าวกล่าวว่าอาจจะผิดก็ได้แต่ถ้ามูลเหตุจูงใจมาจากคำสั่งล่าสุดของปปช.ที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินจริงๆผมเข้าใจว่าถ้าทำกันอย่างนี้ที่มหิดลนะครับ
เดี๋ยวปปช.ต้องมีมาตรการอื่น
ปปช.เต้นแน่ปปช.เต้นแน่ นึกออกไหมฮะ
<laughs> นึกออกเลยนะคะ
เต้นแน่
แน่นอนค่ะถ้าทำอย่างนี้แล้วปปช.จะไงคะ
เอาละครับ
ก็รอดูกันอ่ะ
นี่เราหาเรื่องกวนน้ำให้คนอยู่เรื่อย
สงสัยเฉยๆ อ่ะ
แหล่งข่าวสงสัยเราก็สงสัยตาม
ใช่
ว่าทั้ง 13 รองอธิการบดีมหาลัยมหิดลลาออกพร้อมกันนั้นเพราะเซ็งคำสั่งล่าสุดของปปช.หรือเปล่าแต่การได้ตั้งกลับเข้ามารักษาการรองอธิการบดีแล้วไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินหรือเปล่า ไม่รู้
ไม่รู้ปปช.
ครับ
ตอบแล้วกันนะคะ
ครับ
ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ